สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วเด้อครับ นี่ตอนนี้โอ้น้ำขึ้นหลายเด้อครับ ท่วมเขาบ่เห็นฮอดยอด
ว่าเดี๋ยว
ลางหม้องก็เห็นอยู่ครับ
เห็นหน่อย
เห็นนิดหน่อย นี่ ครับ โอ้ยรถก็ตกหลุมนะครับ อัน นี่ครับ คนก็
ๆคนหัวเขา
อพยพ ขึ้นมาแล้วเด้อครับอยู่เต็นท์พู้นไกลๆพู้นน่ะ ครับ เดี๋ยวเราไปไกลๆกันสิมันสิถ่ายเบิ่งโอ้ครับ
แม่
ท่วมไปหมดแล้ว
พูด บ้านนี่เขางามงามไอ้ตรงนี้น้ำน้ำไหล
อืม ดีนะครับพายุออกไปแล้ว
เดี๋ยวเอเลี่ยมันบ่อยไง
พายุเข้ามาอีกยังหนักครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับ นี่ เพิ่นก็ได้เอาเต็นท์มากางเป็นคอกงัวอยู่ทางเทิงนะครับ นี่เต็นท์นอน งัวก็ได้นอนเต็นท์นะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้
อ๋อวันนี้ก็
ป๊าด
เรียกตัวง่วง
งัว ไง <laughs>
มีกว่าไป
นี่ครับพู้น พู้นนะครับ พู้นน่ะโอ้ งัวไก่อยู่เทิงๆหมดเลยครับ
โอ้งัวตัวนี้มันหูยาวเลย
นี่อพยพขึ้นมาหมดเลย น้ำไหลเข้าในบ้านนาเพียงไปเรื่อยๆพู้นนะครับท่วมแล้วครับ พู้น คนโอ้อยู่บ่ได้แล้วครับคันคันได้ท่วมหม้องนี้แล้วคือสิท่วมทางในหมดแล้ว
โอ้งัวงามไอ้บอก
เพราะว่าผมมามื้อนั้นทันได้ท่วมปานนี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ง่วงงามเลยนะ
ครับ
ง่วงงูดิ
งัวคนก็นอนอยู่นี่ล่ะนอนอยู่ข้างคอกงัวแล้วครับ เอ้าเราก็ไปเบิ่ง พู้น นี่ครับตอนนี้ก็มาฮอดหม้องนี่เพิ่นก็อพยพมาหมดแล้ว มาฮอดหม้องสิเฮ็ดงานแล้วครับห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วครับมื้อนั้นมาทันได้เรียบร้อยอยู่ เทพื้นเทหยังวางฐานเรียบร้อยแล้วครับห้องน้ำพิเศษ นี่ครับตอนนี้เราก็มาฮอด เฮ็ดงานเราแล้ว ลงงานมื้อแรกเด้อครับนี่ นี่ โอ้เห็นไทอุดรยืนท่าอยู่พู้นครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆน้ำบ่ขึ้นมาแล้วเด้อครับทางนี้ ตอนนี้ก็ยืนรอนะครับพู้นโบกมือบ๊ายบายอยู่พู้นครับ อืม นี่ครับ ไปถอย อุ้ยเหล็กไหลตัวนี้ เหล็กไหลเด้อครับเหล็กไหล
ได้ไป
บ่เป็นหยังถอยกำลังถอยเข้าไปเด้อครับตอนนี้ เข้าไปเลย นี่นะครับมื้อนั้นก็มาเฮ็ดทางให้โอ้ทางก็ดีเด้อครับนี่มาเฮ็ดแล้ว เข้าได้สบายเลยครับบ่มีลม อืม เป็ดเราก็สิได้ย้ายอีกเด้อครับเที่ยที่ใดบุ สิได้ตั้งเทิงอั่น ครับเดี๋ยวสิได้ตั้งอยู่เทิงอั่นท่อปูนนะครับเป็ดเรานี่ อืมโอ้ต้นไม้ก็มาปลูกใหม่ตัวนี้ นี่ครับ อืม น้ำโอ้ขึ้น พู้นครับน้ำขาวอากลากอยู่พู้นน่ะ นี่
น้ำลดลงตัวนี้
นี่ครับก่อนที่ลงงานหมู่ผมก็สิพากันกินข้าวก่อนนะครับ นี่ ของเรา สิได้ขึ้นซุ้มใดบ่รู้กันเด้อครับมื้อนี้ต้องมาติดตามนำกันเด้อครับ ถอยเลยถอยเลย
เรียก เรียกใต้เรียกใต้
อ้อ นะครับนี่ทรงไทย สวยเลยครับนั่งเบิ่งอยู่เทิง
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ
ไปเบิ่งของ อืม อืม ข้าวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อืม โอ้น้ำ ไหลเข้ามานี่หลายเด้อครับพู้น ท่วมท่วมปากท่ออยู่นั่นเลยนะ ตรงที่ไหลออก ครับตอนนี้ผมก็สิพากันไปกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่ลงมือทำงาน นี่ครับ คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับขอบคุณครับที่รับเบิ่งคลิป